วเดชมีชำนาญเป็นตัวแทนของนักเรียนโรงเรียนบ้านมณฑลครับ ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการทุกคนนะครับ ที่นำไอศกรีมมาเลี้ยงเราในวันนี้ แล้วก็ขอขอบคุณครับ กัน ท่านก็ทำด้วยน้ำใจ สุดจะสรรหา ไม้วาจาแทนได้ ซาบซึ้งน้ำใจขอยกมือไหว้ขอบ
หนูๆทุกคนนะคะ ตั้งใจเรียนตั้งใจสอบ แล้วก็เป็นเด็กดีของคุณครูแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองทุกท่าน สวัสดีค่ะ
หอบใจโซโซ มาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพอ ลูกมันคนจน